สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสัตว์ป่าสงวน ได้แก่ สมัน เก้งหม้อ และละองหรือละมั่ง สมันเป็นกวางชนิดหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้ว เป็นสัตว์ที่มีลักษณะโดดเด่นคือเขากวางที่แตกกิ่งก้านมากมาย ดูคล้ายตาข่าย ลักษณะของสมัน ขนาดลำตัวปานกลาง น้ำหนักประมาณ 100-120 กิโลกรัม ขนสีน้ำตาลเข้ม บริเวณท้องและด้านล่างของลำตัวมีสีอ่อนกว่า เขามีลักษณะเป็นกิ่งก้านแตกออกมามากมาย เหมือนเป็นพุ่มไม้หรือร่างแห ตัวผู้มีเขา ตัวเมียไม่มีเขา ถิ่นอาศัยและพฤติกรรม สมันเคยอาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำหรือทุ่งหญ้าใกล้แม่น้ำ พฤติกรรมเป็นสัตว์สังคมชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง กินหญ้าและพืชน้ำเป็นอาหารหลัก ออกหากินช่วงเช้าและเย็น การสูญพันธุ์ สมันสูญพันธุ์ไปแล้วประมาณปีพ.ศ. 2475 เนื่องจากถูกล่าเพื่อนำเนื้อและเขาไปใช้ประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเช่น การพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยนั้นหายไป สมันเป็นกวางพันธุ์ไทยที่เคยพบในพื้นที่ภาคกลาง มีเอกลักษณ์เด่นที่เขาสวยงาม แต่ปัจจุบันเหลือเพียงซากและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากการล่าและการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย
เก้งหม้อ เก้งหม้อเป็นกวางขนาดเล็กชนิดหนึ่งที่พบในป่าภูเขาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในลาว เวียดนาม และบางพื้นที่ของไทย มีลักษณะเด่นก็คือมีเขาที่ใหญ่กว่าชนิดอื่นๆ ในสกุลเดียวกัน ลักษณะของเก้งหม้อ เก้งหม้อมีขนาดตัวใหญ่กว่าเก้งธรรมดา น้ำหนักประมาณ 30-50 กิโลกรัม ขนสีน้ำตาลเข้มหรือแดงเข้ม มีลักษณะคล้ายหม้อดินเผา จึงเป็นที่มาของชื่อ เก้งตัวผู้มีเขาสั้นแต่ใหญ่ และมีเขี้ยวที่ยื่นออกจากปาก ลักษณะเด่นของเก้งตัวผู้ หางสั้น ขนหางสีดำ เก้งตัวเมียขนาดใกล้เคียงกับเก้งตัวผู้ ความสูงประมาณ 40-50 เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ย 15-25 กิโลกรัม ไม่มีเขา ต่างจากเก้งตัวผู้ที่มีเขาสั้นๆ งอกออกมา ตัวเมียไม่มีเขาเลย ทำให้ดูหัวเรียบๆ ถิ่นที่อยู่อาศัยของเก้งหม้อ เก้งหม้อจะชอบอยู่อาศัยอยู่ที่ป่าดิบเขา ป่าทึบๆ ชอบพุ่มไม้รกๆ ที่ใช้หลบซ่อนตัวได้ดี ไม่ชอบพื้นที่เปิดโล่งใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติ อุณหภูมิที่เย็นสบายและมีความชื้นสูง ต่อมา ละองหรือละมั่ง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับสัตว์กีบคู่ชนิดหนึ่ง เป็นกวางขนาดกลาง ขนตามลำตัวสีน้ำตาลแดง แต่สีขนจะอ่อนลงเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน ขนหยาบและยาวในฤดูหนาว ขนจะยาวมากแต่จะร่วงหล่นจนดูสั้นลงมากในช่วงฤดูร้อน ลักษณะของละองหรือละมั่ง ขนาดลำตัวของละองหรือละมั่ง ความยาวลำตัวจะอยู่ที่ 150 เซนติเมตรถึง 180 เซนติเมตร ความสูงถึงหัวไหล่ประมาณ 110 ถึง 125 เซนติเมตร ความยาวหางประมาณ 20 ถึง 25 เซนติเมตร น้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 130 ถึง 150 กิโลกรัมสำหรับตัวผู้ ตัวเมียจะเบากว่าเล็กน้อย
ถิ่นอาศัยของละองละมั่ง นั้นพบได้ในพื้นที่ป่าเขตร้อนและป่าโปร่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยในอดีตบางส่วนของประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว กัมพูชา ประเทศไทย ภาคกลาง เช่น จังหวัดเพชรบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ภาคตะวันออก ในพื้นที่แนวเขตชายแดน ภาคตะวันตก บางพื้นที่ที่มีป่าผสม ละองละมั่งในธรรมชาติของไทยได้สูญพันธุ์ไปแล้ว และปัจจุบันเหลือเพียงศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าในเขตบางพื้นที่ เช่น เขาป่าทับช้าง จังหวัดเพชรบุรี เขาสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม อุทยานแห่งชาติภูหลวง จังหวัดเลย